สวัสดีครับ ผมนายนันทิพัฒน์ ฉิมชาวนา สอฟ2/2 รหัส 033 วันนี้จะมาพูดเรื่องจุดมุ่งหมายของนันทนาการนะครับผม จุดมุ่งหมายทางนันทนาการได้แก่ เสริมสุขภาพกายและใจ 2. พัฒนาทักษะชีวิต 3. สร้างสัมพันธ์ในสังคม 4. ฝึกคุณธรรม 5. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 6. สืบสานวัฒนธรรม ส่งเสริมสุขภาพกายและใจ คือการนันทนาการที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพกายและใจจากกิจกรรมต่างๆในนันทนาการสามารถช่วยลดความเครียด เพิ่มความสุข และเสริมสร้างความแข็งแรงให้แก่ร่างกายและจิตใจได้ พัฒนาทักษะชีวิต เป็นการส่งเสริมให้บุคคลมีทักษะ <coughs> ที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันและการปรับตัวในการเข้าสังคม นาการที่หลากหลายสามารถไปสู่การพัฒนาทักษะต่างๆได้เช่น ทักษะสื่อสาร การแก้ปัญหา การทำงานกับผู้อื่นและจัดการอารมณ์ครับ สร้างสัมพันธ์ในสังคม คือช่วยส่งเสริมมีปฏิสัมพันธ์ การเรียนรู้ร่วมกัน การสร้างความเข้าใจและการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลและกลุ่มต่างๆในชุมชนและสังคม ฝึกคุณธรรม คือการฝึกกายและจิตใจอารมณ์สังคม โดยเข้าร่วมกิจกรรมการสนุกสนานและสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คือการทำกิจกรรมต่างๆในช่วงเวลาว่างเพื่อให้เกิดความสุข สนุกสนานและยังสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกด้วย สืบสานวัฒนธรรม คือการดำเนินกิจการนันทนาการต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และประเพณีอันดีงามของไทย สรุป จุดมุ่งหมายของนันทนาการ เท่ากับพัฒนาคนและสังคม ช่วยมีสุขภาพดี และพัฒนาทักษะและคุณธรรม สร้างสัมพันธ์ที่ดีในสังคม รักษาและเผยแพร่วัฒนธรรม